เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปทุกคนกันด้วยนะครับทองขอบอกไว้ก่อนนิดนึงเลยว่าเสียงในคลิปนี้อาจจะแปลกนิดหน่อยนะครับพอดีว่าผมยังเจ็บคอไม่หายนะเลยก็รีบทำคลิปทุกคนดูนั่นแหละ คือผมเพิ่งจะกลับมาจากการทำงานนอกบ้าน ก็เลยกะว่าจะพักสักวันหนึ่งแต่ก็ไม่ดีกว่าลงวันนี้นี่แหละ และเรื่องที่เราจะมาต่อในวันนี้ก็คือ เจ้าวายร้ายโรคจิตกับฮีโร่ผู้แสนเพอร์เฟกต์นั่นก็คือตอนที่ 38 นะครับผม บอกเลยว่าตอนนี้ความชิงตำแหน่งความน่ารักไม่ได้อยู่ที่น้องสตาร์ดัสคนเดียวแล้ว แต่ก็ยังน่ารักอยู่ดี เพราะตอนนี้นะฮีโร่อย่างไอซิเคิลก็น่ารักไม่ใช่น้อย เอาเป็นว่าเราไปดูภายในคลิปนี้กันเลยดีกว่าว่าใครจะน่ารักกว่ากัน แล้วก็ทุกคนบอกผมด้วยนะว่าชอบคนไหนมากกว่ากัน แต่สำหรับผมก็น้องสตาร์ดัสนั่นแหละ โอเค แล้วก็พูดกันต้นคลิปมาเยอะยาวแล้วอ๋อใช่กับลืมไปเลยอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นก็เตรียมคายพร้อม แล้วก็เข้าไปดูเนื้อหาภายในคลิปนี้กันเลยดีกว่า นับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามารับตำแหน่ง ก็ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ ท่ามกลางกระแสเรียกร้องจากประชาชนจำนวนมหาศาล ที่ต้องการให้ถอดถอนประธานาธิบดีออกจากตำแหน่ง และข่าวด่วน สหพันธ์สมาคมฮีโร่สากล กำลังมีการพิจารณาเรื่องการเลื่อนขั้นฮีโร่สาวสตาร์ดัสขึ้นสู่เป็น rank ระดับ S สื่อทั่วโลกต่างรายงานตรงกันว่า ขณะนี้กำลังมีการถกเถียงกันอย่างหนักถึงการเลื่อนระดับของสตาร์ดัสสู่ rank S แหม หาลูกของเราคงจะดีใจน่าดูเลยสินะ แต่ที่น่าตกใจก็คือกำลังมีการพิจารณาเลื่อนขั้นวิลเลอร์อย่างเอโกสตีทขึ้นสู่ rank S อยู่เหมือนกัน แต่แตกต่างจากสตาร์ดัสที่การหารือเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เอโกสตีทอยู่ระหว่างการประเมินมาแล้วเป็นเวลาหลายเดือน และจากข้อมูลของเจ้าหน้าที่จากสมาคมดังกล่าว คาดว่าจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการในปลายเดือนนี้ คุณซาอาคะ ขออนุญาตค่ะ เอ็ม เข้ามาได้เลย อีซอนอาทายาทแห่งยูซอนกรุ๊ปฮีโร่ระดับ rank A Codename ไอซิเคิล เราประสบความสำเร็จในการสรรหาผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี สำหรับการเลือกตั้งที่จะมาถึงแล้ว พวกเขาให้สัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของยูซอง เอมยอดเยี่ยม มีอะไรอีกไหม ประธานกลุ่ม มีการประกาศออกมาแล้วค่ะ ว่าจะมอบอำนาจขาทั้งหมดให้กับคุณซอนอาในที่สุด โอเค คุณสามารถออกไปได้ ขอบคุณนะ เอโกสตีจัง ขอบคุณที่มอบโอกาสให้ฉันได้เข้าเมืองสหรัฐเกาหลีเข้าไปทำประเทศ ฉันจะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดเลยแหละ ก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วทุกคน เห็นได้ชัดเลยว่า ดูเหมือนว่าสตาร์ดัสจะเริ่มสงสัยในตัวฉันเข้าให้แล้ว
สงสัย สงสัยอะไรอ่ะ
ฉันคิดว่าเธอคง คิดว่าฉันนั้นไม่ใช่พวก villain ที่ชั่วช้า นายบ้าไปแล้วเหรอ
สิ่งที่ฉันจะหมายถึงก็คือ เธอคิดจริงๆเหรอว่าจนถึงตอนนี้ออปป้าของฉันเป็นตัวร้ายนะ
เป็นพวกที่สมองบวมไปซีกหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย คุณอาอินเนี่ยเป็นคนประหลาดจริงๆเลยนะ ฮะ จะไปตรงไหนอะ เมื่อฉันเบื่อฉันก็จะก่อการโจมตี และจำนวนตัวประกันที่ฉันจับได้มันก็น่าไม่ทั่วเลยนะ
แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องปล่อยพวกเขาไปอยู่ดีนี่
เฮ้ย ฉันบอกไปแล้วไงว่าฉันก็เคยลักพาตัวคนเหมือนกันนะ
อ๋อใช่แล้ว ฉันเป็นหนึ่งในคนที่ถูกลักพาตัวไปนี่นะลืมไปเลยแฮะ
และที่สำคัญฉันน่ะฆ่าเวลาไปเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยดูเขาสิเขากำลังโอ้อวดเหลือเกินว่าตัวเองนั้นฆ่าวายร้ายมามากแค่ไหน โอ้จริงๆนะขอบคุณมากๆเลยนะฮีโร่เอกโกสตีท
อันนี้ก็แซะไม่หยุดเลย เฮ้ยช่างมันเถอะ แต่ว่าที่ผ่านมาฉันก็พยายามหนักมากเลยนะ ทั้งในฐานะ villain แล้วก็ในฐานะคนคนหนึ่งด้วย
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะไม่เกี่ยวเลยสักนิดใช่ไหม หมอนี่ท่าทางจะสติไม่ดีไปแล้วจริงๆนี่นายพยายามอย่างหนักมาตลอดเพื่อที่จะเป็น villain ให้ได้งั้นเหรอ
ใช่แน่นอนสิ
ตั้งแต่วินาทีที่นายพยายามทำตัวเป็นวายร้ายนะนายก็แพ้ไปแล้วล่ะ แค่มองแวบเดียวใครๆก็รู้ไม่มีทางดูผิดไปได้เลยสักนิด นายคิดว่าฉันยอมตกลงข้อเสนอของพวกนายก็เพราะไม่มีเหตุผลหรือไงกันฮะ
ฮะ
ดูอย่างเขาก่อที่เกิดขึ้นสิถ้าอาวุธนะพุ่งตรงไปที่โซลเลยจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้านายยอมโจมตีแบบจัดเต็มตั้งแต่แรกนายคิดจริงๆหรอว่าสตาร์ดัสจะอยู่มันไหวนะ โอ้ไม่มีทางอยู่มันได้หรอกอย่ามาตลกเลยนะ เฮ้ยในที่สุดก็มีคนพูดสักที
แต่คุณอาอินกลับอยู่มันเอาไว้คาที่ แถมยังควบคุมระดับพลังมันเอาไว้ตลอดเวลาในการต่อสู้เลยด้วย
ถ้าแค่นี้นายยังดูไม่ออกหรอกก็ นายมันก็แค่คนเซ่อซ่าคนหนึ่ง พูดได้ถูกก็คือ นายมันไอ้เบื่อชัด
ก็เพราะเหตุผลแบบนั้นล่ะ ดูเหมือนว่าพวกเธอนั้นจะยังไม่รู้ซึ้งถึงเรื่องนี้ดีพอสินะ แต่ว่าสตาร์ดัสน่ะคือล่าอวตารในความยุติธรรมยังไงล่ะ นี่มันบ้าไปแล้ว นี่กะจะใช้แค่หลักฐานไปพ้นพวกนั้นมาสงสัยในตัวฉันเนี่ยนะ ฉันที่เป็นผู้ก่อการร้าย rank S วงเล็บที่กำลังจะได้เป็น ผู้โหดเหี้ยมและอำมหิตคนนี้เนี่ยนะมันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย
แล้วไงล่ะ ทำไมนายถึงคิดว่าสตาร์ดัสนั้นเป็นคนโง่ทั้งที่เธอคือตัวแทนของความยุติธรรม สำหรับทุกคนได้เห็นนายมันไม่ใช่วายร้าย ก็ฉันพูดความจริงไปนี่ ฉันพูดอะไรไปเหรอ ใช่แล้วต้องเป็นคนที่ทำเรื่องแบบนี้สักคน ตอนนี้รู้สึกโล่งใจชะมัดเลย
ที่ฉันทำเรื่องเลวร้ายในฐานะ villain ไม่ใช่เพราะว่าฉันนั้นบ้าหรอกนะ แต่มันเป็นทางเดียว ที่จะปกป้องทั้งตัวเธอ และโลกใบนี้เอาไว้ให้ได้ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งสตาร์ดัสรู้ความจริงเรื่องนี้เข้า ตอนที่ต้องสู้กับฉัน เธอจะไม่มีทางลงมือได้อย่างเต็มกำลังแน่นอน
อย่าตายซะเธอเจ้าเอกสตีชั่วร้าย
เอ๊ะ และแน่นอนว่าเธอจะไม่สามารถเติบโตได้ และในสภาพเช่นนั้น เธอจะไม่สามารถหยุดยั้งการทำลายล้างโลกได้เช่นกัน จะปล่อยให้หมาเป็นแบบนั้นต่อไปไม่ได้
ว้าตกใจหมดเลย
สำหรับสตาร์ดัสเธอต้องการคนคอยย้ำเตือนเธออยู่เสมอว่า ฉันนั้นเป็นคนเลวทรามมากๆ เอาแล้วทุกคน ฉันจะไปที่ปูซานสักพักนะ
ว้าว
ยินดีที่รู้จักครับ คุณคือ คุณสิทธารุใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราจะนำกระเป๋าเดินทางของคุณขึ้นไปที่ห้องพักให้เองครับ
ขอบคุณมากค่ะ ฉันคิดว่า ถ้าฉันเป็นคนถือเองน่าจะดีกว่า ฮารุ ซาซออา แม่ ฮารุของเราสวยกว่าเดิมไหมนะ เธอนี่มันจริงๆเลยนะ เฮ้เป็นอะไรไปนะอยู่ๆก็ เอาละมาสนุกกัน มาดื่มฉลอง ให้กับการกำเนิดของฮีโร่ rank S คนแรกแห่งสารัฐเกาหลีกันเถอะ หอ เป็นไง วิวสวยไหม เอ็มสวยมาก เข้ามาได้เลย ว้าวว้าวมะม่วงปั่น หวานละมุนปากสุดๆเฮ้ ชอบมะม่วงปั่นขนาดนั้นเลยเหรอ น่ารักชะมัดเลย เวลาที่พูดถึงมะม่วง มันมักจะทำให้เธอนั้นนึกถึงเอโกสตีทใช่ไหม อะไรนะ จริงๆแล้ว ฉันเองก็เคยคิดนะ ถ้ามีเวลาประจำตัวแบบเธอ ก็คงจะดีเหมือนกัน เพราะแถวนี้มีแต่พวกกระจอกนะสิ แล้วแบบนี้เมื่อไหร่ฉันจะได้ขึ้นไป rank S กับเขาสักทีล่ะ ฉันก็เลยคิดว่า ถ้าฉันใช้โอกาสนี้ไปที่โซลล่ะ ฉันจะเผชิญกับการโจมตีของเอโกสตีสักครั้ง แม้ครั้งเดียวก็ตาม ไม่ เฮ้ ไม่ใช่ไม่ใช่คือฉันจะบอกว่า เธอก็รู้ใช่ไหมว่าหมอนั่นมาข้างใครฉันขนาดไหน ถ้าเขานัดเจอฉันแล้วจู่ๆมีคนอื่นโผล่ไปสู้แทนแล้วก็ เขาอาจจะทำอะไรบ้าบิ่นขึ้นมาก็ได้นะ จำเหตุการณ์วิดานาสัตโลที่สะพานโซได้ไหม บางครั้งก็อาจจะทำอะไรที่ไม่มีใครหยุดได้เลยนะ เฮ้ เข้าใจแล้วแหละ อีกอย่างถึงยังไง หมอนั่นก็คงไม่คิดที่จะเรียกฉันไปหาอยู่แล้วด้วย และแล้วอีกอย่างนะ ถ้าเธอไปอยู่ที่นั่น แล้วใครจะปกป้องปูซานล่ะ เฮ้ มีคนไปแตะต้องโต๊ะทำงานของฉัน ฮารุ ฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่จะไปออฟฟิศแป๊บหนึ่งนะ เธอรออยู่ที่นี้แป๊บหนึ่งนะ เงาะเงาะเอิมขอให้โชคดีนะ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น เฮ้ เกิดข้อผิดพลาดขึ้นงั้นเหรอ
เหมียว
ฮะ โอ้ไม่ไม่ไม่นั่นมันไม่ใช่ข้อผิดพลาด นาย ฉันเปิดใช้งานโปรแกรมรักษาความปลอดภัยแล้ว เพียงเพื่อฉันนั้นจะได้เห็นหน้าเธอ ยินดีที่ได้พบคุณนะ คุณลีซอนอา ฉันเอง เอโกสตีท เอาเลยครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องเจ้าวายร้ายโรคจิตกับฮีโร่ผู้แสนเพอร์เฟกต์บอกเลยว่าน้องสตาร์ได้ของเราแบบหัวพระเอกมาก คือไม่อยากให้ไปหาฮีโร่คนอื่นเลย อยากให้มาหาแต่น้องคนเดียว โอ้ยน่ารัก แต่ก็น้องไอซิเคิลก็ไม่เบานะเนี่ย บอกเลยว่าทรงเจ๊ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะชอบทรงเจ๊แต่น้องสตาร์ก็แบบมีมุมทรงเจ๊อยู่นะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบใครก็บอกกันด้วยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นี้นะ ผมจะรออ่านอยู่นะ เพราะผมก็อยากเห็นการปะทะกันระหว่างสองเรือหรืออะไรนี่แหละ เอาเป็นว่าคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ โอเค และสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ และก่อนที่เราจะจากลากันไป ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะได้มาเร็วๆนะครับผม อ๋อใช่แล้วก็ผมอยากถามว่ามีใครดูการเปิดคลิปของผม แล้วก็ดูการพูดไปเรื่อยเปื่อยในท้ายคลิปของผมบ้าง บอกด้วยนะว่ามีใครดูจนจบบ้าง <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบาย